สวัสดีค่ะ รุ่นน้องที่เพิ่งเกษียณอายุราชการเมื่อวานนี้นะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ เป็นวันที่ข้าราชการน่ะ จะ ทำงานเป็นวันสุดท้ายจริงๆเลยค่ะ ด้วยความอาลัยอาวรณ์ในตำแหน่งหน้าที่นะคะ วันนี้ป้าทุนดีก็มีเรื่องดีๆจะมาเล่าให้ฟังค่ะ เกษียณแล้วไปไหนเอ่ย
แล้วมานี่ก็ขนาบด้วยไม้เครือ แล้วก็ ตัวดอกกลางก็จะเป็นปลานก
ค่ะ
ค่ะ ตัวนี้ปลานก แล้วก็มานี่ก็บานชื่น แล้วก็จะเป็นปลาสามไส้
ค่ะ
ค่ะ จบด้วยตรงนี้ เดี๋ยวเวลาเราเย็บ
จะใช้ต้องเย็บขึ้นไป
ก็ประมาณนี้เหลือแค่ประมาณนี้
สอยขึ้นไปใช่ค่ะ
ค่ะ ก็จะเหลือประมาณนี้
ป้าทุนดีขอเชิญผู้ที่เกษียณราชการในวันนี้นะคะ ใช้เวลาท่องเที่ยวนะคะ ที่หนึ่งที่ป้าทุนดีแนะนำก็คือจังหวัดราชบุรีค่ะ ไม่ไกลจากกรุงเทพนะคะ ขับรถมาด้วยเส้นทางที่สะดวกสบายที่สุดเลยอ่ะ ใช้เวลาแค่ชั่วโมงกับนิดนิดหนึ่งค่ะ จะมาทางรถไฟก็สะดวกนะคะ ตอนนี้สุภาพสตรีอ่ะสิ่งหนึ่งที่ชอบป้าเดาว่าน่าจะเป็นผ้านะคะ ผ้าที่ราชบุรี ที่เป็นอัตลักษณ์ของจังหวัดก็คือผ้าไท-ยวนค่ะ ผ้าไท-ยวนมีประวัติความเป็นมาอย่างไร ป้าเคยรีวิวไว้ในคลิปก่อนๆนะคะ สนใจไปดูได้เลยค่ะในช่องป้าทุนดีมีเรื่องเยอะนะคะ มาแล้วจะหลงค่ะ หลงรักผ้าราชบุรีนะคะ ใส่ไปที่ไหนก็ดูทรงคุณค่าค่ะ ดูดีทุกกาลเทศะนะคะ ทุกงานนะคะ ไม่ว่าจะเป็น งานสิริมงคลใดๆ หรืองานที่มีความจำเป็นนะคะ จะใช้สีบังคับอะค่ะ ที่นี่ มีขายค่ะ การทอผ้าที่นี่นะคะ ไม่ใช่ทอง่ายๆ เขาต้องใช้ขนเม่นนะคะ เขี่ยเส้นไหม ให้ขึ้นมาเป็นลวดลายนะคะ แต่ละผืนใช้เวลาเป็นเดือน บางผืนหกเดือนค่ะ เพราะฉะนั้นผ้าที่นี่ เมื่อเฉลี่ยออกมาเป็นค่าจ้างรายรายวันเนี่ยจะไม่แพงเลยอ่ะ เพราะเขาใช้เวลานานมากนะคะ มานะคะ มาเที่ยวจังหวัดราชบุรีค่ะ นอกจากมีผ้าแล้วยังมีสถานที่ท่องเที่ยว ที่ห้ามพลาดอีกมากมายนะคะ เกษียณแล้วไปไหนนะคะ ไปเที่ยวราชบุรีค่ะ
วันนี้ป้าทุนดีก็ได้รับเกียรติจากอาจารย์ท่านหนึ่งนะคะ ที่ทำวิทยานิพนธ์ในหัวข้อการพัฒนาผลิตภัณฑ์เคหภัณฑ์เพื่อส่งเสริมเศรษฐกิจสร้างสรรค์จังหวัดราชบุรีค่ะ โดยนำผลิตภัณฑ์ผ้าทอไท-ยวนราชบุรีนะคะ
ตัวนี้เป็น นกทั้งหมด
ค่ะ
มาทำเป็นสิ่งที่กล่าวข้างต้นนะคะ
ตัวนี้เป็นตานกที่แบบ จกเขาเรียกเป็นจกเอ่อเป็นดอกทั้งหมดเป็น
อาจารย์ท่านนี้นับว่าเป็นผู้ที่มีวิสัยทัศน์นะคะ
ตานก
อืม
แทนที่เราจะใช้ผ้าซิ่นในการนุ่งห่มอย่างเดียวนะคะ
แล้วทอที่ครูบัวหมดเลยใช่ไหม
ก็เอาไปทำผลิตภัณฑ์อื่นๆ ที่มีคุณค่าในระดับสากลด้วยค่ะ
เป็นผ้าขึ้นไป
ป้าทุนดี แกมีเรื่องเล่า เรื่องหนักเรื่องเบา แกก็เล่าเล่าไป
ทุกผ้าชนิด
เรื่องพืชเรื่องผ้า เรื่องผักอาหารจานหลัก
แปลง บางชนิดนะคะจะให้มี
แกชอบกินผัก
ลวดลายด้วย ก็เปลี่ยนแปลงไปบ้าง
แกก็เล่าเล่าไป
ค่ะ
ป้าทุนด
รถก็จะเปลี่ยนแปลงไปบ้างถ้าถ้าให้มี
ีแกเที่ยวมาเยอะ
สมัยใหม่
แล้วแกก็เปิดมาเล่าเล่าไป ดูแล้วกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ สักหน่อยเป็นไร
คุยกันเรื่องลายผ้าที่ไม่มีวันรู้จบนะคะ เพราะคุยกันทั้งภาษาไทย ภาษาอังกฤษค่ะ มี มีเอกสารยืนยันนะคะ อันนี้ให้อาจารย์ไข่มุกชมชื่นนะคะ ตรวจสอบความเรียบร้อยของผ้าชิ้นนี้นะคะว่า ลวดลายเนี่ยเขย่งกันหรือไม่ทั้งสองผืนสองด้านนะคะ ทั้งด้านนอกด้านในอ่ะเราเอ่อ เรียกว่า ใช้คนที่มีประสบการณ์ค่ะ เพราะฉะนั้นสินค้าที่เราเลือกมาเนี่ยไม่มีคำว่าผิดหวังนะคะ ต้องเต็มเปี่ยมไปด้วยคุณภาพฝีมือ ลวดลายที่เก่าจริงๆนะคะ นับว่าเป็นชิ้นงานที่มีคุณค่ามากที่สุดเลยค่ะ
ป้าทุนดี แกมีเรื่องเล่า เรื่องหนักเรื่องเบา แกก็เล่าเล่าไป เรื่องพืชเรื่องผ้า เรื่องผักอาหารจานหลัก แกชอบกินผัก แกก็เล่าเล่าไป ป้าทุนดี แกเที่ยวมาเยอะ แล้วแกก็เปิดมาเล่าเล่าไป ดูแล้วกดไลค์ก แกกดกระดิ่งให้ สักหน่อยเป็นไร เพื่อป้าทุนดี ป้าทุนดีแกมีเรื่องเล่า เรื่องหนักเรื่องเบา แกก็เล่าเล่าไป เรื่องพืชเรื่องผ้าเรื่องผักอาหารจานหลัก แกชอบกินผัก แกก็เล่าเล่าไป